ตกน้ำไปเลย
อือฮึมาหาก๋วยเตี๋ยวค่ะ น้องณิรินมากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
มาม่ามันมันอยู่จังไม่ไป
อ๋อ ต้องไล่มันไป
แม่วันจิ๋วไปสิ
อืม
ตลกมันเนาะ
อือฮึ
มันอยู่คนเดียว
อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อย โอ้ย หก
บรรยากาศน้องณิรินมานั่งกินก๋วยเตี๋ยว บรรยากาศดีค่ะ เตี๋ยวอร่อยค่ะ อร่อยไหมคะ ดู
มันติดใจ
ท้องตุ้ง หม่ำค่ะ
มาม่าน้องอยากจูดกับมาม่า
อยากลองชิม อ่ะ มาม่าให้ชิม
มันเป็นนมอะไรโอ้ยโห คาปูชิโน่หก
มันเป็นชาเย็นค่ะ
มา มาม่าน้องอยากกินข้างล่างเนี่ย
ชาไทยค่ะ ก็ดูดเลยค่ะ อ่า
ให้มีน้ำแข็งด้วย
อร่อยไหมจ๊ะ
ข้างล่างมันจะหมดแล้ว มาม่าก็จะกินหมดมันน้องเลย
ใช่ค่ะ มาหม่ำก๋วยเตี๋ยวต่อ
กินอันนี้ต่อ มาม่าลองกินของน้องดูสิ น้องลองกินของมาม่า
ขอบคุณค่ะ
มาม่าลองกินของน้อง
อืม ของน้องอร่อย แล้ว เอาแล้วจ้ะ ไปเอากระเป๋าด้วยจ้ะ
แล้ว มาม่า ทำไมเราไม่เอารถตู้มา
รถตู้ไหน
รถตู้เหมือนอัน มันรถตู้อันเนี้ย
ไป ไปรถเราค่ะ ไป กลับค่ะ